นายอนุพันธ์สารสุวรรณกำนันตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในเขตตำบลระบำว่าถูกนายถนอมอายุ เจ็ดสิบสอง ปีซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านและเป็นประธานสถาบันการเงินชุมชนบ้านคีรีวงศ์มีพฤติกรรมที่ไม่โปร่งใสจึงได้รับเรื่องไว้ตรวจสอบพร้อมกับรายงานไปยังนายอำเภอลานสักและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลานสักให้เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากชาวบ้านนำเงินไปฝากไว้กับชุมชนไว้แต่เมื่อถึงเวลาเบิกถอนก็ถอนไม่ได้โดยเฉพาะเงินฝากของเด็กนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสี่ คนประมาณ ห้าแสน บาทรวมถึงผู้เสียหายที่มีทั้งพระแม่ชีพร้อมกับชาวบ้านหลายร้อยคนรวมแล้วประมาณล้านกว่าบาทซึ่งรวมกับเงินกองทุนหมู่บ้านที่หายไปรวมแล้วประมาณ สามล้านเก้าแสน กว่าบาทซึ่งชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนทั้งนี้จึงได้ร้องเรียนผ่านผู้สื่อข่าวอีกช่องทางหนึ่งเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายกำนันตำบลระบำยังฝากถึงชาวบ้านว่ามีอะไรให้มาปรึกษากำนันในพื้นที่อย่าไปกลัวอิทธิพลในหมู่บ้าน ด้านนายถนอมอดีตผู้ใหญ่บ้านและประธานสถาบันการเงินชุมชนบ้านคีรีวงศ์ซึ่งถูกชาวบ้านร้องเรียนเปิดเผยว่าตนเองยอมรับในการทำงานที่บกพร่องและยินดีเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายซึ่งยอมรับผิดในสิ่งที่ผิดพลาดไปยินดีจะชดใช้เงินให้กับชาวบ้านทุกคนทั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจยักยอกทรัพย์แต่มีหนอนข้างในที่ทำหน้าที่ไม่โปร่งใสในฐานะประธานสถาบันการเงินชุมชนยินดีให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านพันตำรวจโทสันติทองเชื้อรองผู้กำกับสอบสวนสภ.ลานสักเปิดเผยว่าทางตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจและอยู่ระหว่างการสอบสวนและเตรียมสอบปากคำรวมทั้งเอกสารต่างๆจากสมาชิกในหมู่บ้านหลายร้อยคนโดยพร้อมที่จะเร่งดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดและให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้าน สำเนาทองศรีรายงาน หลังจากมีการพร่องน้ำระบายน้ำจากกวานพะเยาออกทางประตูระบายน้ำสถานีประมงพะเยาลงสู่ลำน้ำอิงอย่างต่อเนื่องจนระดับน้ำในกวานพะเยาลดลงตามกว่าปริมาณการกักเก็บเพื่อรองรับน้ำจากพายุยางิซึ่งได้เกิดฝนตกทั้งวันทั้งคืนโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองทำให้น้ำที่ไหลลงแม่น้ำอีกจำนวนมากได้ล้นทำให้คันดินแตกน้ำทะลักเข้าท่วมไร่นาของชาวบ้านในสองอำเภอคือที่บ้านศาลาตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาและเขตบ้านสันโค้งตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้ หลังจากเกิดเหตุการณ์นายธวัชสุทธวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาได้นำทีมผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่อบจ.พะเยาลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานปภ.พะเยาผู้นำท้องถิ่นลงสำรวจความเสียหายและเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาคันดินเบื้องต้นได้ใช้เชือกจักรกลรถแบ็คโฮมาทำคันดินป้องกันน้ำทะลักแต่ก็ยังไม่สามารถปิดกั้นคันดินได้เนื่องจากน้ำในลำน้ำอิงมีมากและไหลเชี่ยว โดยทางนายกอบจ.ได้เร่งทำการประสานชลประทานพะเยาให้ปิดประตูระบายน้ำเพื่อระดับน้ำอิงลดลงและจะทำการซ่อมแซมต่อไป ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน ชาวบ้านสองหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนประท้วงโรงงานแผ่นปูนผสมยางมะตอยตอนเช้ามืดส่งกลิ่นฟุ้งตลบอบอวนกว่าสองกิโลเมตรมานานนับปีทั้งที่มีการขออนุญาตทำเพียงแผ่นปูนเท่านั้นขณะเดียวกันพบว่าบ่อดินในพื้นที่มีรถบรรทุกดินวิ่งขนเข้าออกไม่ปิดผ้าวิ่งเข้าออกในหมู่บ้านตลอดทั้งวันทำให้ดินตกเรี่ยราดบนพื้นถนนและมีฝุ่นฟุ้งกระจายนอกจากนี้ยังมีการลักลอบนำขยะตามถิ่นมาทิ้งในแหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคโดยชาวบ้านและผู้สูงอายุบ้านใหม่ร้องหัวตงและชาวบ้านวัดพระเจ้าดำดินตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนกว่าห้าสิบคนรวมตัวประท้วงที่หน้าบริษัทแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านหลังจากได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นและควันจากการต้มยางมะตอยที่โรงงานได้ผสมกับหินคลุกเพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้าโดยต้มตั้งแต่เช้ามืดตลอดทั้งวันซึ่งชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับโรงงานได้ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่คนงานกำลังเดินเครื่องผสมยางมะตอยเสียงดังไปทั่วบริเวณส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นภาพขณะโรงงานกำลังเดินเครื่องทำให้เกิดฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วและมีเสียงดัง จากการสอบถามชาวบ้านที่นี่ให้ข้อมูลว่าชาวบ้านยังได้รับผลกระทบจากรถบรรทุกดินที่บรรทุกหินเข้าออกโรงงานทำให้ถนนเสียหายประกอบกับในพื้นที่มีบ่อดินขนาดใหญ่สองบ่อและมีรถบรรทุกวิ่งขนดินเข้าออกไม่ต่ำกว่าสองร้อยเที่ยวบางคันไม่ปิดผ้าใบท้ายรถบรรทุกทำให้ดินตกเรี่ยราดตามถนนเป็นระยะทางกว่าหลายกิโลเมตรขณะที่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีบ่อดินร้างหลายบ่อทำให้มีการนำขยะต่างถิ่นมาลักลอบทิ้งเป็นประจำบริเวณนี้ต่อมาตัวแทนเทศบาลตำบลมะเขือแจ้และตัวแทนโรงงานได้ออกมาพบปะกับกลุ่มชาวบ้านที่ประท้วงอยู่หน้าโรงงานได้มีการรับข้อมูลจากชาวบ้านในเบื้องต้นทางโรงงานจะมีการหยุดการผสมยางมะตอยไว้ชั่วคราวและทางเทศบาลจะนัดคุยกับตัวแทนของโรงงานกับชาวบ้านเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านอีกครั้งภายในสองสัปดาห์นี้ ท่านตอมสังรายงาน บรรยากาศการท่องเที่ยวเกาะยาวใหญ่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาช่วงฤดูฝนหรือ Green Season พบว่าที่โรงแรมสนธิยาเกาะยาวใหญ่รีสอร์ทแอนด์สปายังคงคึกคักมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเช็คอินเพื่อพักผ่อนรวมถึงทำกิจกรรมการท่องเที่ยวซึ่งทางเกาะยาวใหญ่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่รักความสงบและความสวยงามของทะเลอันดามันซึ่งล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเลสีครามใสและหาดทรายขาวสะอาดนักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินไปกับการดำน้ำดูปะการังที่หมู่เกาะไข่กิจกรรมพายเรือคายักหรือจะเลือกท่องเที่ยวตามหมู่บ้านชาวประมงในพื้นที่เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของท้องถิ่น ด้านคุณคมกิจสันธิยากรรมการผู้จัดการโรงแรมสันธิยาเกาะยาวใหญ่รีสอร์ทแอนด์สปาเปิดเผยว่าในช่วง Green Season มีนักท่องเที่ยวเข้าพักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปออสเตรียนิวซีแลนด์ส่วนนักท่องเที่ยวจีนก็เริ่มกลับมาแต่ยังไม่มาก ได้มีการทำตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์เน้นในเรื่องของการโปรโมชั่นต่างๆ การออกแบบที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยผสมผสานกับความเป็นธรรมชาติและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันซึ่งห้องพักแต่ละหลังนั้นถูกสร้างให้เข้ากับภูมิทัศน์ธรรมชาติแบบ หนึ่งร้อยเปอ แปดสิบ องศาพร้อมวิวทะเลทุกห้อง มีจุดเช็คอินที่เป็นแลนด์มาร์คคือท่าเรือส่วนตัวที่ยื่นออกไปในทะเล ในช่วงที่พระอาทิตย์ตกจะเป็นภาพที่สวยงาม เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก สุพจน์ คำจันทร์ รายงาน